สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของหน่วยบนนะคะ แอดว่างวดนี้มันน่าจะมีเลขตัวเด่นที่แอด ว่าน่าจะมานะคะ แอดก็เลยเอาสูตรนี้มาให้ อ่ะ ก่อนจะมาดูหน่วยบนนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel อ่ะ มาดูตั้งแต่งวดแรกนะคะที่ออก 309 สูตรนี้ใช้ x บวก2บวก1นะคะ งวดแรกได้ 6 8 9 นะคะ ออกที่ 309 เข้าเลข 9 นะคะ หลักหน่วย ถูกเป็นงวดที่ 1 เนาะ เอามาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ได้ 912 ออก 352 นะคะ เข้าที่เลข 2เอามาดูงวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 ก็ได้ 912 ออก 392 เข้าที่เลข 2 นะคะ เดี๋ยวแอดลืม รองกระดาษรองแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันซึม อ่ะ มาดูงวดที่ 4 นะคะ งวดที่ 4 ได้ 356 ออกที่ 246 นะคะ เข้าที่เลข 6 เนาะ เอามาดูงวดที่ 5 นะคะ ได้ 134 ออก 324 นะคะ เข้าที่เลข 4 นะคะ งวดที่ 6 นะคะ ได้ 245 นะคะ ออก 852 เข้าหลัก 10 หลักหน่วยนะคะ แอดขอระบาย2ตัวนะคะเผื่อแอด ไว้เป็นแนวทางเนาะ งวดที่7นะคะได้356ออก865นะคะ เข้าที่ เลข5กับเลข6เนาะ เอามาดูงวดที่8นะคะ ได้689ออก356เข้าที่เลข6นะคะ มาดูงวดที่9นะคะได้689ออก646เข้าที่เลข6นะคะ งวดที่10นะคะได้801ออก978เข้าที่เลข8เนาะ เอามาดูงวดที่11นะคะ ได้467ออก696เข้าที่เลข6นะคะ เอามาดูงวดที่12นะคะได้801ออก898เข้าที่เลข8เนาะ งวดที่13นะคะได้578ออก145เข้าที่เลข5เนาะ งวดที่14นะคะได้023ออก252เข้าที่เลข2นะคะ งวดนี้ได้912นะคะ ตัวเด่นของแอดเนาะ ได้2 3 4 2 3 4นะคะแล้วก็ เอาขออภัยเป็นเลข7เฉยเลย2 3 4ถ้าจับคู่นะ มันก็จะได้ที่2 2 32 แล้วก็ 42 นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือเลข 9 เนาะเผื่อแอด มันชนสูตรเด่นใช่ไหมตรงนี้นะคะ ก็คือเลข 9 เนาะ ชนที่เลข 1 กับเลข 9 นะคะ แต่แอดว่าแอดขอตัดเลข 1 ออกนะคะ อันนี้ 912 เนาะแต่แอดว่ามันน่าจะมาหลักร้อยนะคะ เห็นไหมเนี่ยมันทิ้งช่วงมานานแล้วนะคะ เนี่ยมันเคยมาหลักร้อย มันเคยหลุดอยู่ครั้งหนึ่งนะคะ งวดที่ 9 เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ สูตรนี้มันยาวนะคะ 23 งวด ถ้ามันไม่หลุดนะ มันจะมาหลักร้อยนะคะ ก็คือเลข 1 กับเลข 9 แต่แอดว่าน่าจะเป็นเลข 9 นะที่หลักร้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครชอบ หลักหน่วยที่เป็นเลข 9 มันก็จะมี 29 39 แล้วก็ 49 นะคะ แต้มเนาะมันได้ 4 4 5 6 7 8 ไม่ชนสักตัวเลยนะคะ แต้ม 1 แต้ม 2 แต้ม 3 แต้มต่ำสุดคือแต้ม 4 แอดว่าน่าจะเป็นเลข 2 มากกว่านะ ที่ตัวเด่นนะคะ งวดที่แล้วแต้ม 8901 เนาะ งวดนี้แต้มได้ 2 3 4 5อ๋อขออภัย แต้มได้ 4 5 6 7 8 นะคะ เนี่ย 2 มันได้หมดนะคะ แต้ม 4 แต้ม 5 แล้วก็แต้ม 6 มันมา 5 2 มันอาจจะเบิ้ลหลังก็ได้นะคะ 2 2 หรือไม่ก็ 3 2 4 2 แต่ตัวเด่นแอดได้เลข 3 นะคะ อันนี้แอดขอลบเนาะ อ่ะ มาดูวิธีการคำนวณนะคะ รางวัลที่ 1 4 6 1 2 5 2 แล้วก็ 2 2 นะคะ 2 2 6 5 5 6 5 5 ครั้งที่ 2 3 8 9 ครั้งที่ 3 1 3 7 กับ 9 9 5 ใช้หลัก10บน กับ10ล่าง 2 5บวก2ก็เป็น7ใช้10ครั้งที่1 7บวก5เป็น12 100ครั้งที่2 15บวก8คูณ3หลัก10ขออภัยคูณ2นะคะ อันนี้คูณด้วย2อันนี้ก็คูณด้วย2เป็น6 6เดี๋ยวแอดขยายให้ เป็น6เป็น8นะคะ5บวก6ได้21 21 29 29ครั้งที่4คูณด้วย3ได้7 36 36บวก3คงที่นะคะ36บวก3คงที่ก็จะได้ที่39นะคะใช้เลข ตัวหลังเนาะก็คือ9 9บวก2ก็เป็น11แล้วก็บวกอีก1ก็เป็น12นะคะเห็นไหมเดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ ดูวิถีมันนะคะ วิถีมันมาช่วงแรกๆมันจะมาตัวหลังเนาะพอมาตัวหลังเสร็จก็มีตัวหน้า รถแห่ ตรงนี้มาหลัก10พอมานี้10น่าจะมาเลข2นะแอดว่าน่าจะมีสิทธิ์นะคะเลข2น่าจะมาอีกงวดหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะขอให้รถมันผ่านไปก่อนเดี๋ยวแอดจะบอก มาดูนะคะ แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้มนะคะ4 5 6 7 8ได้นะแอดว่า2นี่มีสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวมาดูหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งนะคะเดี๋ยวแอดจะ ทำหลักหน่วยอีกสูตรหนึ่งเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ